สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะฮะก็มีเรื่องมาพูดคุยกันนะครับ ต้องบอกว่าเซตนี้นะฮะของ ซี อาร์ Fashion Book นะฮะคือดีงามมากๆนะฮะดีงามอลังการงานสร้างนะฮะโอ้โห ต้องบอกว่าถ่ายทอดน้องออกมาได้ถึงใจจริงๆนะฮะดีจนถึงขั้นที่ Billboard นะฮะต้องหยิบมาตีแผ่กันต่อเลยทีเดียวนะฮะพูดถึง Billboard นี่ก็สื่อใหญ่นะฮะใช่เล่นใช่เล่นเออก็เป็นเซตนี้แหละฮะที่ขึ้นภาพให้ทุกคนดูนะครับเป็นภาพที่ทางด้าน อ่า ซี อาร์ เขาปล่อยออกมาให้ได้มาลงกันนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โห แอดมินนี่หวีดกรี๊ดกรี๊ดเลยนะฮะโดยเฉพาะภาพขาวดำบอกเลยว่าน้องโคตรเท่ฮะโคตรเท่โคตรเท่เลยทีเดียวนะฮะอื้อหือ เท่ตั้งแต่ท่านั่งอะทุกคนคิดดูแล้วลิซ่าบวกกับยีนนี่เป็นอะไรที่อื้อหือ คือทำให้นึกถึงดาราฮอลลีวูดยุคแบบ หกสิบ เนี่ยมันมีความเท่มันมีความเป็นสากลเป็น worldwide มากๆนะฮะ แอดมินเชื่อเลยว่าถ้าหยิบรูปนี้ไปให้ใครสักคนที่ไม่รู้จัก K-ป๊อป หรือว่าไม่เคยฟังเพลงน้องเลยเนี่ยเขาต้องไม่เดาว่านี่เป็นคนไทยแน่ๆอะไรแบบนั้นน่ะเออนึกออกไหมแต่แอดมินก็คิดว่ามันจะมีเหรอคนที่ไม่รู้จักน้องนะฮะเพราะว่าน้องก็แบบโด่งดังมากๆนะฮะคือเซตนี้คือดีงามทุกรูปเลยตั้งแต่หน้าปกเลยนะฮะคือแบบสวยมากๆแล้วก็มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ของเซรีนนะฮะแหมก็ Celine Girl เนอะต้องมากับเซรีนอยู่แล้วนะฮะคือดีงามมากๆจน Billboard ต้องหยิบมาลงอ่ะซึ่งทางด้าน Billboard นะครับเขาก็มีการหยิบเรื่องราวเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์มาลงเอาไว้ด้วยนะฮะสามารถเข้ามาดูเต็มๆในเว็บไซต์ของ Billboard เขาได้นะฮะเดี๋ยวแอดมินพูดถึงบางท่อนบางตอนแล้วกันเนาะซึ่งเขาก็มีการพูดถึง Pink Venom นะฮะแล้วก็มีการพูดถึงเซรีนด้วยนะครับน้องบอกเลยว่าการได้เดินบนรันเวย์ในฐานะนางแบบเนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะเนื่องจากเวทีนี้เนี่ยเป็นฝันของนางแบบทุกคนนะฮะลิซ่าบอกเลยว่าเมื่อตัดสินใจเข้าร่วมนะฮะน้องก็บอกว่ามันเลยกลายเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนนะฮะแม่ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆนะฮะพูดอย่างนี้เซรีนก็รักตายสิครับอือคือต้องบอกว่านอกจากจะทำงานให้ทางเซรีนแล้วเนี่ยน้องยังมีความรักให้กับแบรนด์ด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่าหาได้ยากในปัจจุบันเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาทำงานร่วมงานกันก็จริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้รักกันมากขนาดนี้เนาะแต่ว่าอย่างน้องเนี่ยโอเคร่วมงานกับเซรีนเนี่ยน้องก็มีความรักในตัวแบรนด์มีความผูกพันในตัวแบรนด์นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีงามกับคุณพ่อเอดิมากๆเลยนะฮะเพราะว่าน้องเขาก็รักและเคารพคุณพ่อเฮดินะอย่างบทสัมภาษณ์เก่าๆหรือว่าทุกอย่างเนี่ยน้องก็จะให้เครดิตคุณพ่อเฮดิเสมอเลยว่าคุณพ่อเฮดิเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจของน้องนะเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่แบบน้องมองแล้วน้องชอบมากๆมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกับน้องแล้วก็เป็นคนที่จุดประกายแรงบันดาลใจหลายๆอย่างให้กับน้องนะฮะไปหาย้อนเก่าๆอ่านดูได้เนาะก็ต้องบอกว่านี่คือความพิเศษของน้องกับเซรีนนะแล้วก็ นี่คือนิตยสาร ซี อาร์ Fashion Book นะฮะ คือดีงามมากๆเลยทีเดียว อย่างที่บอกคือดีจนถึงขั้นที่ทางด้าน Billboard เนี่ยต้องเอามาตีแผ่เลยนะฮะ ส่วนภาพต่างๆนานานะฮะ ก็จะมีเครดิตภาพขึ้นอยู่ด้านล่างด้วยนะฮะ อาทิเช่นภาพหน้าปกเนี่ย เป็นฝีมือของคุณคิมฮีจูนนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเขาก็ถ่ายทอดน้องออกมาได้ดีมากๆนะฮะ เมื่อก่อนอาจจะแบบว่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยชื่อนี้ไม่ค่อยถูกใจอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาทำออกมาดีทั้งนั้นเลยนะฮะ อะไรถ้าว่าดีเราก็ว่าดีนะฮะเนาะ เออ ซึ่งเซตนี้บอกเลยว่าน้องโคตรเท่นะฮะ เท่จนต้องเรียกได้ว่าผู้ชายเนี่ยยังต้องอายเลยนะฮะในความเท่ของน้องนะ แอดมินนี่เป็นผู้ชายก็บอกเลยว่าไม่สามารถที่จะเท่ได้แบบน้องนะฮะ เพราะว่าน้องเนี่ยเท่ออกมาจากความเป็นตัวเองไม่ว่าจะเป็นสายตานะฮะ รูปร่าง ทรงผมนะฮะ การ mix and match แฟชั่นต่างๆนานาเนี่ย มันสะท้อนตัวตนความเท่ของน้องออกมาโดยแบบเป็นธรรมชาตินะฮะ มันดูไม่ได้เป็นการฝืนที่จะเท่นะฮะ ถ้าพูดถึงนางแบบอาชีพบางคนนะฮะ เขายังต้องแบบว่าฝืนที่จะเท่ ฝืนที่จะสวยนะฮะ เหมือนกับว่ามันไม่ได้ออกมาด้วยความเป็น inner ของตัวเองเนาะ เขาก็ต้องทำให้มันเข้ากับงานนั้นๆนะ แต่ว่าน้องเนี่ย keep look แต่ละลุคให้มันเข้ากับงานได้เป็นอย่างดีโดยไม่ต้องฝืนเลย เรียกได้ว่ามันออกมาเท่ออกมาดีโดยธรรมชาติอะไรแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะ ก็มาฝากกันกับ ซี อาร์ Fashion Book นะฮะ ที่ Billboard ยังต้องตีแผ่นะฮะ เพราะนี่มันคืออะไรที่สุดยอดนะฮะ อ่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน ตอนนี้แอดไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ